สวัสดีค่ะ Lifestyle by Tatikul ค่ะ คลิปวันนี้จะเป็นคลิปเกี่ยวกับไม้มงคลและไม้ฟอกอากาศนะคะ ชื่อว่ากวักมรกตค่ะ คนไทยมีความเชื่อในเรื่องของไม้มงคล ปลูกในบริเวณบ้าน และปัจจุบันก็จะมีกลุ่มผู้รักการปลูกต้นไม้มงคล เป็นไม้ประดับภายในบ้านและก็ไม้ประดับนอกบ้านด้วย โดยเฉพาะกลุ่มไม้มงคลฟอกอากาศค่ะ ซึ่งกวักมรกตในปัจจุบันนะคะ จะมีกวักมรกตใบเขียว กวักมรกตใบดำ แล้วก็กวักมรกตใบด่างค่ะ เรามีกวักมรกตอยู่กระถางหนึ่งนะคะ ซึ่งมีก้านใบของกวักมรกตอัดแน่นเต็มไปหมดค่ะ วันนี้ได้ฤกษ์ดีนะคะ เราจะมาขยายพันธุ์กวักมรกตใบเขียวกันค่ะ ดูสิคะว่าอัดแน่นขนาดไหน ดึงก็ยากด้วยนะคะ และเราก็ยังพบว่ามีหัวโขดอยู่หลายหัวอยู่ในนี้ค่ะ สำหรับหัวโขดที่เราเลือกหัวนี้นะคะ หนึ่งหัวโขดจะประกอบไปด้วยก้านของกวักมรกตทั้งหมดอยู่สามก้านด้วยกันค่ะ และในก้านนี้หนึ่งในสามนี้นะคะ จะมีความพิเศษค่ะ เดี๋ยวเราตามกันมาดูนะคะว่าพิเศษยังไงนะคะ ตอนนี้เราเอาหัวโขดนี้ลงไปในกระถางเรียบร้อยแล้วค่ะ การขยายพันธุ์กวักมรกตนะคะ ปักชำลงในดินและในน้ำค่ะ ลักษณะดินที่ใช้ปลูกกวักมรกตก็คือดินร่วนโปร่งระบายน้ำดีค่ะ ของเราผสมดินเองนะคะ โดยเอาดินผสมกับกากมะพร้าวสับใบก้ามปูทำให้ดินโปร่งค่ะ และสถานที่ปลูกที่ดีสำหรับกวักมรกตคือที่ที่มีแสงน้อยนะคะ อย่าแสงมากเกินไปมันจะทำให้ใบนั้นเหลืองค่ะ แสงรำไรได้ค่ะ เมื่อทำการปลูกกวักมรกตเสร็จก็ให้ทำการรดน้ำนะคะ ของเราใช้น้ำฝนรดค่ะ กวักมรกตนั้นมีใบเป็นรูปไข่นะคะ ใบเขียวเป็นมันมีผิวมัน วางเรียงสลับกันค่ะ ก้านใบอวบน้ำ ใบอวบอิ่มหนา ก้านใบสีเขียวค่ะ ต่อไปเรามาดูเรื่องของความเชื่อเกี่ยวกับการปลูกต้นกวักมรกตไว้ในบ้านและในอาคาร โดยเฉพาะในออฟฟิศ ห้องทำงานนะคะ อย่างที่บอกไว้ข้างต้นนะคะ กวักมรกตนั้นเป็นไม้ฟอกอากาศ และก็เป็นไม้ที่มีความเชื่อโบราณอยู่ แต่โบราณมีความเชื่อว่าบ้านใดปลูกกวักมรกตนั้นจะเสริมหน้าที่การงาน ทำการค้าขายรุ่งเรืองเรียกเงินดูดทรัพย์ ดูดโชคลาภให้ผู้ปลูกและคนในบ้านค่ะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งท่านรับหนึ่งก้านของกวักมรกตได้ใบ สิบเก้า ใบต่อก้านหรือ ยี่สิบเอ็ด ใบต่อก้านให้ผูกผ้าแพรสีแดงนะคะ แล้วก็อธิษฐาน รับขวัญกวักมรกตค่ะ สำหรับต้นที่ดิฉันถือนั้นขวามือมีทั้งหมดอยู่หนึ่งก้าน ยี่สิบเอ็ด ใบค่ะ สำหรับเพื่อนๆที่ปลูกต้นกวักมรกตไว้ที่บ้านนะคะ ลองไปนับดูนะคะว่าได้ สิบเก้า ใบหรือ ยี่สิบเอ็ด ใบจริงไหมนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วค่อนข้างหายากค่ะ หากเพื่อนๆชอบนะคะ ฝากติดตามช่อง YouTube tatikul chaiwun Channel ฝาก Subscribe กดไลค์ กดแชร์ และคลิปต่อไปนะคะ จะมาแนะนำวิธีเอาหัวโขดของต้นกวักมรกตนะคะ มาลงในภาชนะและประดับไว้ตามมุมห้องหรือโต๊ะทำงานค่ะ เพื่อเสริมสิริมงคล ในการทำงานนะคะ Lifestyle by Tatikul ค่ะ และพบกันใหม่นะคะในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ